สบายดีป่าลุง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเด้อสมองสบอนเนาะ <coughs> สวัสดีจะพาภาพบรรยากาศยามเช้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เท่าใดบุบ่รู้จำบ่ได้แหละ วันศุกร์พี่น้องมื้อนี้ วันศุกร์วันที่แปดเนาะ แปดกรกฎาคม นี่เด้ลูก เขาจะเอาถอนกล้านี่ ถอนกล้าไปดำแบบนี้เธอเคยเห็นอยู่ <coughs> นี่เขาจะถอนนี่ ถอนตัวนี้หมองหมองมันถี่ๆกันนี่ แต่ก็เอามาดำอยู่นี่ ให้มันห่างกันนี่
อ้าวก็เป็นแบบ
ฮะ
ดำลาย
ดำไร บ่ได้ดำอันนี้น่ะเขาจะเอาว่านเอานี่
เงิน
เออโยนเอา
กระตั้ง
อืมมันก็ตั้งมันนี่แล้วมันใหญ่มันก็ตั้ง
เงินอุ้ม
เออโยนทุ่ม
ไปหากระปูปะ
ไปหากระปู อยากกระปูอ่ะ
นี่พูดนะ
อืมหูกระปูแล้วลูกนะ
อืม
อืม
แล้วจะบอกมีกระปู
นี่กระปูน่ะมันจะบ่บ่อึดดอก
ไม่นะ
อือ จะอยากบ่
ว่าหัวมัน
อ๋อมวยกระปูน่ะ
ยัง
ดินอันนี้
นี่กระปูอ่ะ
อืม เดี๋ยวเอาหมุงหาให้กระปูน่ะมันยากดอก
ให้
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศจนหนาวพี่น้องเอ้ย อืมหมูแดงไฟ ระวังเด้ออย่าให้หมูแดงกัดเด้อ เจ้าย่านอยู่หมูแดง ยังไงวะเออ นี่พี่น้อง หมูแด งเนาะ อู้ มันยังนั่นเนาะ กัดคน ห้องเลยเนาะ แล้วมันกัดทางตีนว่าโทษนะมันเห็นยัง ปะทู ยา มาโดไป ไป
ไม่ได้ทำน้ำ
อืม
เอ้ย แม่
เฮ้ย โมเมนต์แล้ว หญ้าอันนั้น เห็นอีหยังก็เป็นกับปูพี่น้องเลย หมุนเบิดกายแม่ ไปแล้ว ตนาอย่าไปจับเล่นเด้อนี่เด้อ
เออ
มันพอบ่อยู่เด้อ เขาเจ้าสอดได้นี่
คัน กัด
หมดกัดบ่อืม โอ้ขึ้นไปเลย
แม่รู้กระปุด
ไปแล้ว หูกับปู เออรักตายนี่หูรักเลย เห็นยังน่ะ
เอาขี้หมูเพิ่มน้ำเพิ่นแน่น้ำเพิ่นเฮาแน่ บ่ได้เบุญในงานบวชบ่ได้ไปกันโม่เอา
บ่ได้ไปบ่เจ้า
เออสิบ่ได้ไป
ฮะ
ถ่ายคลิปบ่
เออ
กล่าวสวัสดีพี่น้อง บ่ได้ไปพี่น้องบ่ค่ำมื้อนี้ฝนตกยากลาน
อ่า
สิได้โม่ผ่านเขาบ่ไก่เขาแม่บ่ไก่แหละไปให้เพิ่นไปโม่ให้พี่น้องเลย
อ๋ออีแม่แต่งหน้าขาวเบิ่นๆแท้
กับสวัสดีเด้อพี่น้องสุบองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่าน
เพิ่นมีงานเพิ่นมีงาน
ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็เช่นกันเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงมื้อนี้แม่สิไป เฮ็ดบุญพี่น้อง แต่งหน้าก่อน
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบุญนำกันเด้อไปงานบวช พ่อใหญ่อาเต้
พ่อใหญ่ของอาเต้แหละพี่น้อง
อืมเพิ่นสิบวชพี่น้องเอ้ย
ในเฮือนก็สิไปอ่าสองคนเนาะพี่น้องไก่กับอ่ากับแม่นี่แหละ
ยามเพิ่นแผ่บุญเนาะ ไปเอาบุญสะก่อน มื้อนี้แก่สามมื้อละเลียนติดมื้อละโหลดมื้อละโหลด
อันนั้น เจ้า เขาเจ้าแผ่บุญ เขาเจ้าบ่ได้แผ่รถเจ้าบ่
เลย
นี่รถคัน <laughs> นี่สีฟ้าน่ะ
อันไหนเออ เออ
อันเพิ่นว่าของแม่น่ะเก็บไว้ก่อนงานหนาก่อนว่าซั่น
นี่ เอสดับเบิลยู อะ
กับบาคอยาว
โอ้ยเพิ่นสิแผ่เอาหยังเนาะ
เออ
เพิ่นแผ่แต่หมองเพิ่นมีรถเพิ่นก็แผ่รถนำมันไปนำกันหลายคนบ้านไกล
แผ่รถ แผ่รถในบ้านเฮานำบ่
แผ่ในบ้านเฮาก็คือว่าบ่ได้มีประเมินว่า
หลายคันอยู่บ่
หลายคันรถในเฮือนเขาก็มีอยู่ค่ะ
ไหน
รถในนี่นะไปทับ
รถโปโก้นี่เนาะ
เจ๊ซ้ายนะว่าบ่มีผู้นี่นะเขาแผ่เอื้อคำพองคือว่าได้ยินว่าเอื้อคำพองก็สิไปแบบนี้แหละ
ไปกันมันกินแค่นี้จ้ะมีราคา
ได้ยินแต่ประเมินไปทับประเมินว่าไผสิมาเฮาสิขี่รถคันใดประเมินห่วยเขาว่าเขาสิเข้ามาเอาเราอ่ะเออวันว่าอยู่ว่าให้ถ่าอยู่นี่เด้อกู เฮ้ยเอ็งสิย่างออกไปบ่ถ่าอยู่นี่ก็ได้เสียรถมาเอามันว่าในนี่นะ
แต่ว่ามันนี้
เอาก็เลยบ่ได้ถามรายละเอียดค่ะ
เพียบนะมันนี้เนาะ
เออได้ยินได้ยินทางบ้าน
น้องเคยเห็นยังวะ
โนนสว่าง
สวัสดีพี่น้อง
ยูทูบเบอร์นี่เพียบนะมันนี้เนาะ
ลองท่องก่อน
ท้องท้อง
อืมขึ้นมาแต่ไทยนะ
อืม มาให้หน้าพี่น้องเลยตื่นแต่เช้าพุ่น
เนี่ยมันก็พอแป้งหลดทางเนาะ
เฮ็ดหยังกินเนี่ยเห็นอะไรเลือกออกเส้นบ่
แม่
ในไสอันมึงช่วงไสนี่หน้าคือบ่ได้เดือดเดือด
นั่นก็ค่ะ
บ่เหลือ
อืม
หากะค่ะ
เดี๋ยวเขาเขาไปเอา
นี่
มามั่วก่อน เจ้าเมียมาก็ให้เป็นมั่ว
เออ
เออสิถือเอาอยู่ดอก
เลยเนาะ
เฮานี่
คนก็สิถือกูถือขันจอกกับพ่อซะ
ถือไปยังเจ้า
ฮะ
เจ้าสิถือไปหยัง
ว่าญาติฝนตก
โอ้ยฝนตก
โอ้ยนั่งอยู่ใน
เขาก็นั่งอยู่ในแหละผู้เฒ่าว่า
ไปอยู่อย่างมี
รถก็ต้องมีราคาเนาะ
โอ้ย
ราคาดิ
นั่งใช้เจ้าภาพเขาจะไปให้อัน
ฮะ
นั่งนอกว่าแล้วก็เขาเขาก็เจ้าก็เตรียมแหละเนาะ
ยันว่าเด้
โอ้ย
ขี่กินได้เรื่องมีราคาสามสี่ขั้นดู
เออ
มีแม่อันประเมินกับ จีน่ะแดงอยู่หันผาอยู่
เออ
มาที่ผ้าเนี่ยน่ะ ต่างหากเดี๋ยวเนาะ
เออ รถเขาเจ้าต่างหาก
ทีมงานเขาต่างหากอีก อืม
ดำหน้าเอานำมื้อนี้
ลูกกะ
รับ
สวัสดีพี่น้อง
รับหน้าเลยหักสองคนนั่นโลกาสะก่อนเด้อจังไปคาดบ่ให้คาดไว้ได้คาดไว้เลย
ลูกกะน้ำ
โอ้ยตาย คาดไว้นะ
กลางก่อน
หน้าหน้า หน้าติดร่อนเนี่ย
อัน
ไผเฮ็ดหยังในเรือนครัวน่ะ
ใส่ก็ไผ่ได้บ่แม่นอัน
แต่ก็ไผ่เว้ย
อืม
อีพ่อเฮ็ดหยังน่ะ
ทันแต่ก็ไผ่นะ
หนึ่งอันนั้นเราเฮ็ดกินแล้วน่ะแกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ดบัว
เออหายตัวคนไทยเราเอ็ดมันแท้
เห็ดปวก เออคือได้เห็ดปวกว่ะ
ไปหา
ซื้อมาม่าว่าเลย
เออ
ไปหา
เอาเลย
เลี้ยงบ้าน
เก็บข้าวว่ะบัดนี้เป็นยังวะ
มันจะออกกำลังกายได้บ่เนี่ย
เฮ็ดหยังกินพ่อ แกงเห็ด เห็ดหยังน่ะ คือมีเห็ดปวกวะงานฝนตกลินเบิดคืน ว้าเห็ดปวกอะไรมา โอ้ยน้องเห็ดปวกเถาพี่น้องเอ้ย อะไรขึ้นมาเขาท่าละหนึ่งบ่น่ะ
นั่นนะ
หนึ่งเลย
เขาบ่บอก เขาเรียกข้าเจ้า
โอ้ยเขาเจ้าสิมาวะ
ว่า
อ๋อ ชอมาลีชอนี้
เจ้าผัดลมลูกตาไปเลยมันโคตรมันบ่โคตรมันบ่สุกเขาผัด
มันบ่เดือดแห้งบ่สุกได้ผัดลมผัดลมผัดลมเปียกบ่จักค่ะเอาตัวในบ่
เขาเปียกบ่ได้สุกเลย
โอ้ทำไปรถมันเปลี่ยนหน่อย
น้ำสอบ
มีปลูกอิหยังนี่เต็มหาเฮือนนี่
เอามาใหม่นี่เลย
ไปเอาคุยกับเอาว่าผักหลาย
ซื้อเบิดบักลายหนึ่งไปเอาปุ๋ยกัน
ๆเอาคุยกับชื่อมา
วาสนาอะไรกัน ยังบ่จักสื่อนางกวักใบเงินเงินไหลมา
คุ้มเงิน
คุ้มคุ้มเงิน
คุ้มเงินคุ้มคำแล้ว
อันนี้ใบยัง
อันลิ้นพญานาค
ก็ อีหยัง
งามเนาะนี่ ต้นยังนี่สีม่วง
จ้า พญานาคแถม
เจ้าแถมหาย
มีหลายอย่าง
ต้นเศรษฐีนี่ ต้นเศรษฐีจะเอามายัง
ไหน
เจ้าบ่ได้เป็นเศรษฐีจะเอามายัง
โอ้ยก็อยากเป็นเนาะเลยมาซื้อมาปลูก ได้น้ำเพิ่น
เอาแม่
ขอให้คนมีเงินมีคำเลย
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้คนละอันบ่
คนละอันละนอนนี่อันหนึ่งอันละสองอันนี้อันนี้
เออเฮาคิดว่ามันมันรูปแบบเดียวกัน
พันเดียวกัน คนละพันอะไรมันคือเป็นสีนี่แม่ดังนี่
อันนั้นน่ะคุ้มเงินคุ้มคำ
กุมเงินกุมคำ
บ่ คุมมือคุมคำเนี้ยมาอยู่
ตัวนี้เนี่ยจ้ะ
มันเซ็ตโจรแล้วมาอยู่ทางนอกนี่คุมมือคุมคำนี่
ตัวนี้ได้จ้ะ
กูชื่อจะสื่อจังได
จากต้นเพียงพี่น้องอะ สารพัดต้นเลย
ไปเอาคุยมื้อนั้นได้หกอย่างเนาะ เงินไหลมาตัวนี้นะ
อ้าวเหรอ
ตัวใด
นี่
นี่
อ๋อต้น สื่อต้นไม้แต่ละต้นพี่น้องบ่ธรรมดา
เงินไหลมา
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อะไรหรือ
บ่ได้ไปกับ มาฝากพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกครั้งพี่น้อง ได้มาโม่
กะ
อืมมาฝาก
กะอันนั้นเนาะ
ผ้ามาฝากพี่น้อง
ฝากบุญ
ฝากบุญน้ำเมียเตียงน้ำบ่อไก่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปโม่แทนเนาะ
อ่าเรื่อง
เออบุญเนาะมีใหญ่พร้อมแล้วก็เบาค่ำน้ำเนาะ
อืม อืม เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ผมมาพักควรนะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเนาะ
ได้
สบายดีทุกคน
จบ
สบายดี